มันมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง มันมีพลังงานมากมาย ที่มากระทบจิต กระทบกาย เปลี่ยนแปลงทางการเงิน เปลี่ยนแปลงทางการงาน เปลี่ยนแปลงทาง คนที่เคยคบกันอยู่ เปลี่ยนแปลงทางคู่ชีวิต ในหลายอย่าง ลองมองไปรอบๆตัวมันคือสัจธรรม ทุกการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเราจะเจออะไรแล้วแต่เป็นที่เป็นบททดสอบที่เป็นแรงปะทะ ถ้าเราสามารถรักษาจิตของเรา ให้มีสติ แรงปะทะนั้นจะกลายเป็นลมใต้ปีก หอบเราข้ามอุปสรรค ข้ามแม่น้ำ เพื่อไปสู่ในเป้าหมายนั้น ฉะนั้นทุกบททดสอบ ทุกแรงปะทะไม่ว่าจะเป็น บุคคล ทรัพย์สิน เงินทองต่างๆที่เราสูญเสียไป ที่เราพัดพรากไป ที่เราจากไป ทั้งที่มีชีวิต และไม่มีชีวิต ขอให้รู้ไว้ลูก มันคือสัจธรรม เรามิอาจจะห้ามให้ลมไม่พัด ห้ามพัดมานะลม ห้ามฝนหยุดตก ห้ามน้ำไหลได้ มันคือธรรมชาติ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ มีสติอยู่กับตัว ทุกอย่าง ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป วันนี้ ทำไมชีวิตฉันมันมืดจังเลย มองไปทางไหนก็มืด ไม่รู้จะพึ่งพาใครดี ทำไมไม่สว่าง สว่างคือมีโอกาสเข้ามา วันนี้มืด นอนก่อนลูก ชาร์จพลังงานก่อน พลังชีวิตก่อน ล้างเนื้อล้างตัว ไปอาบน้ำปัดฝุ่นก่อน เปลี่ยนเสื้อผ้าซะ ชุดนี้ใส่ไม่สวย มอมแมมไปหมด มันเหนื่อยมันล้ามาทั้งวันแล้ว ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ อาบน้ำอาบท่า ล้างเนื้อล้างตัว ชำระล้างสิ่งสกปรกในกายเราเนี่ยออกให้หมดเนาะ มันจะได้สดชื่น พอจะได้ชำระน้ำแล้ว หยิบน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ที่เราได้ไปกราบไหว้พระประธานในโบสถ์ต่างๆมาลดเนื้อลดตัว เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ลดหัวลงไป แล้วหาที่สงบสงบ เงียบๆ เปิดเสียงดนตรีเบาๆ สำรวมจิต สำรวมกาย สำรวมใจ หลับตาลง จะนั่งสมาธิ หรือจะเอนเอน หรือจะนั่งบนเก้าอี้ หลับตา แล้วจิตอยู่ที่เสียงเพลง เสียงดนตรีนั้น หรือเปิดเสียงน้ำไหล เสียงใบไม้ เสียงนกร้อง ธรรมชาติ จินตนาการว่าเราอยู่ในธรรมชาติ ลำธารน้ำใส ลมมาปะทะหน้า ต้นไม้เขียวชอุ่ม อากาศสดชื่น อยู่กับหัวใจของเรา อยู่กับชีวิตของเรา ฟังเสียงหัวใจของเราสิ วันนี้ เหนื่อยมาทั้งวันใช่ไหม ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย เดี๋ยวเราจะได้หลับพักผ่อนกันนะ ฉันเติมวิตามิน เติมพลังชีวิตให้เธอแล้ว พรุ่งนี้ ตื่นมา เราจะมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง พร้อม ที่จะลุย ลุกขึ้นก้าวต่อไป ในวันข้างหน้า จับหัวใจให้กำลังใจตัวเรา ในวันที่เราเหนื่อย ในวันที่เราเจอ พายุ ทำแบบนี้นะ สติ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้ทิ้งเราไปไหน ท่านจะส่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดามาช่วยเรา แต่ขอให้เราเชื่อมั่นวางใจว่า เดี๋ยวปัญญาโอกาสดีๆจะเข้ามาหาเรา จงวางใจ จงไว้ใจ สิ่งที่เราภาวนา สิ่งที่เรา อธิษฐานจิต แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าเราสร้างแต่ความดีมาโดยตลอด ท่านไม่ได้ทิ้งเราไปไหน ท่านอยู่รอบๆตัว ถ้าเราอนุญาตให้ท่าน เข้ามาหาเรา เอ่ยชื่อท่าน เรียกร้องท่าน อนุญาตให้ท่านเข้ามา ชี้ทางสว่าง พรุ่งนี้เราก็จะได้พบแสงสว่าง จะได้พบช่องทางดีๆ แต่เรา ต้องช่างสังเกต ว่าคนไหน บุคคลไหน ที่เข้ามายื่นโอกาส ให้พลัง ความรัก ความเมตตา กำลังใจ กับเรา